ขอเทิดทูนคุณความดีที่ท่านสร้าง เป็นแบบอย่างวางไว้ ให้ได้เห็น อุทิศตนสรรผลงานผ่านลำเค็ญ เนิ่นนานเป็นประโยชน์แท้แก่ปวงชน ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเลิศ ก่อให้เกิดความโดดเด่นเป็นมรรคผล เหนื่อยมานักได้หยุดพัก รักษาตน ท่านทุกคนจงมีสุข ทุกวันเทอญ
นางพัชนีแสงรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนวัดสุทัศน์ มัธยมศึกษา คอนเซปชั่นคอนแวนต์ ประกาศนียบัตรตอนปลายสายอาชีพ พาณิชยการสันติราษฎร์ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูจันเกษม ประวัติการรับราชการ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครูสอง โรงเรียนวัดแป้นทอง เขตมีนบุรี สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนวัดแป้นทอง เขตมีนบุรี หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์ เขตพระโขนง หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสาม อาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์เขตประเวศ หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์สองระดับหก โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์เขตสวนหลวง สองตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์เขตสวนหลวง หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์เขตสวนหลวง หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ สำนักงานเขตสวนหลวง
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา